วันนี้จะมาแนะนำที่จอดรถโซน A วันละ140 บาท เท่านั้นเอง ถ้ามาไม่ถูกดูใต้ description นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เลยนะครับ มาทางด่วนก็ได้ จะมาทางปกติก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกสำหรับทุกคนเลย อันนี้คือเส้นทางเข้านะครับ ทางซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นโซนอื่น แต่ของผมเนี่ยจะจอดโซน A ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะ แล้วทางที่ผมเข้ามาเนี่ยผมต้องทำการกลับรถนะครับ หรือใครมาอีกทางหนึ่งอาจจะไม่ต้องกลับรถก็ได้ แต่ว่าเท่าที่ผมมองเนี่ยยังไงก็ต้องกลับรถอยู่ดีนะครับ แล้วก็นี่เราถึงแล้วโซน A จ้า นี่ย้ำเลยนะว่าโซน A เท่านั้นวันละ140 บาท แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยจ้าที่จอดรถเหลือเฟือมากมายก่ายกองถึงจะดูเหมือนแน่นแต่จริงๆแล้วเข้าไปมีที่จอดแน่นอนครับ ผมขับเข้าไปนิดเดียว นี่ได้ที่จอดแล้วจ้า เห็นไหม เข้ามาก็มีที่จอดเลย แต่ว่าผมมาเช้านะ สำหรับคนที่มาสายก็ไม่แน่ใจว่าจะมีที่จอดหรือเปล่า แต่ว่า ขากลับค่อยมาดูกันว่าจะมีที่จอดไหม เดี๋ยวรีวิวให้ดูเนาะ แล้วก็เนี่ยเดินมาตรงป้ายรถเมล์ข้างหน้าตรงที่เราเข้าเมื่อกี้เลยนะครับ ที่เรากลับรถจะเขียนว่าอันเนี้ยโซน A นะจ๊ะ อันเนี้ยย้ำหลายรอบว่าโซน A นะ ใครอย่าไปโซนอื่นนะ และผมโชคดีครับ รอแค่ไม่ถึง 5 นาทีรถก็มาแล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวนมาประมาณ 15 นาทีนะครับ เพื่อมารับตามโซนต่างๆ แล้วก็บนรถเนี่ยก็จะมีที่นั่งที่วางกระเป๋า และที่สำคัญนั่งฟรีนะครับ ทั้งไปและกลับเลย รถวนเนี่ยไม่ได้รับแค่ผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ยังรับพนักงานของการบินไทยขึ้นไปบนรถกับเราด้วย แล้วก็มีที่นั่งข้างหลังด้วยนะ แต่ผมเลือกยืนดีกว่า แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เราก็นั่งวนไปเรื่อยๆครับ อย่าเพิ่งลงจนกว่ารถเนี่ยจะพาเราไปถึงหน้าสนามบินนะครับ ซึ่งตอนที่ผมไปเนี่ยผมก็เกือบลงแล้ว ผมก็เลยแบบถามคนที่เป็นพนักงานที่เขาขึ้นมาเนาะว่าต้องลงจุดไหนเนี่ย เขาบอกรออีกสักพักเดียวน้องยังไม่ต้องลงครับ ผมก็โชคดีไม่ลงก่อน ไม่งั้นลงก่อนเนี่ยเสียเวลาไปอีก และนี่ก็คือจุดที่เราต้องเตรียมลงแล้วนะ ตามคลิปวิดีโอเนี่ยครับ มันก็จะเป็นข้างบนเนี่ยเป็นถนนเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นถนนเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็เรียกว่าลานจอดชั้น1ของสนามบินสุวรรณภูมิครับผม ลงเรียบร้อยเราก็เดินทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิได้เลยครับ แล้วก็ที่สังเกตตามคลิปวิดีโอนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีนักท่องเที่ยวที่เป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแค่พนักงานเนาะน่าจะเป็นแค่ช่วงเช้าแหละครับ ช่วงเวลาอื่นอาจจะมีนักเดินทางอย่างผมหรือนักท่องเที่ยวอย่างผมก็ได้นะครับ ขากลับก็ดูป้ายดีๆนะครับ ขนส่งสาธารณะชั้น1นะครับ อันนี้ผมลงผิดผมต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดินตามทางที่เรามาตอนแรกนะครับ ก็คือถ้าจำไม่ได้ก็ดูคลิปวิดีโอผมเนี่ยก็จะมีป้ายบอก แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายออกไปเลยนะครับ ตามทาง ก็มานั่งตรงจุดที่เขาให้รอเนาะ สภาพก็เหมือนจะอนาถานิดนึงนะฮะ มีร่มผ้าใบไว้ให้น้อยนึงนะครับ แล้วก็สังเกตว่าจะมีพนักงานของการบินไทยมารอตรงจุดนี้ ผมว่านะ ลงทุนนิดนึงเพื่อให้เป็นหน้าเป็นตาสำหรับประเทศก็จะดีมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ผ้าใบกลางแบบนี้ที่เป็นจุดจอดรถนะครับ นี่คือการนั่งรถขากลับนะครับ ก็ต้องบอกว่าโคตรพ่อโคตรแม่ซิ่งกันเลยทีเดียว สังเกตพี่คนขับเนี่ยเขาจะโยกไปโยกมา สังเกตเห็นไหมเห็นไหมโยกแบบนี้ครับ แล้วก็อย่าไปถามเขานะครับว่า รถคันนี้ไปจอดตรงไหนบ้าง หรือตรงไหนยังไงนะครับ เขาจะหงุดหงิดแล้วเขาตอบไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ แนะนำว่า ให้ถามพนักงานของการบินไทยที่ขึ้นรถมากับเราจะดีกว่านะ ดูสภาพพี่เขา น่าจะปวดขี้อะฮะ
ก็ ขากลับเนาะขึ้นสายผิดโดยที่เราไม่ได้ดูว่า route ที่เรามาเนี่ยมันจะเขียนว่า route C route C route C route A เรา ขึ้น route C มาเราต้องขึ้น route A นะครับคือมันก็มีเขียนอยู่ข้างรถแหละว่าแบบ route อะไร แต่ว่าก็ไม่เป็นไรจุดรวมมันก็มาที่เนี่ยที่ศูนย์รวมรถ route ต่างๆแต่เราก็ต้องรอประมาณ15 นาที ใส่ A ของเรา ใช่ไหมนี่เขียนอยู่ข้างรถไม่ดู นี่เขียนอยู่ข้างรถไม่ดู ไปจ้า
และแล้วผมก็ได้นั่งรถ วนนะครับ route A ไปโซน A สักทีทั้งหมดที่เสียเวลาเนี่ยประมาณ 45 นาทีกว่าจะมาถึงลานจอดรถโซน A นะครับ นี่พี่คนนี้เขาก็ขับไม่เหมือนพี่คนเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพนักงานแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมโซน A มาแล้วจ้า แล้วเราไปดูกันว่า เรากลับมาช่วงบ่ายๆเนี่ยมีที่จอดเหลือๆไหมสำหรับคนอื่นที่ไปช่วงบ่ายเนาะ
ที่จอดรถมันก็เหลือๆนะ ใครอยากสบายนู่น 240 ใครอยากจะประหยัดหน่อยก็เนี่ย 140 นั่งรถบัสมา